ผมนักเรียนร้อยสุรัตน์เตวินิตจำปีสามอวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีภาคภาษาอังกฤษและที่มาอัพ ต่อไปจะเป็นการลาดตระเวนตรวจพื้นที่รวมพล กำลังบนนี้ต้องไป ผบหมู่ปืนกล ผบหมู่หนึ่ง ชุดยิงกองหมู่หนึ่งผบหมู่สองและผบหมู่สาม วันหนึ่ง การลงกระบวนตามรพจอธิบัติ สวัสดี สวัสดี ยศหน่วย หน่วย ต่อไปได้พื้นที่ด้านหน้าเป็นพื้นที่รวมพล โดยต้นไม้ข้างหน้าเป็นที่สิบสองนาฬิกา และที่บริเวณที่เราอยู่นี้เป็นที่หกนาฬิกา การวางกำลัง หมู่หนึ่งจะวางกำลังที่สิบสองถึงสี่นาฬิกา หมู่สองวางกำลังสี่ถึงแปดนาฬิกา และหมู่สามวางกำลังแปดถึงสิบสองนาฬิกา หมู่ปืนกลปืนหนึ่งจะวางกำลังที่สองนาฬิกา ปืนสองจะวางกำลังที่สิบสองนาฬิกา ต่อไปให้ผบหมู่สามไปนำกำลังพลที่เหลือมาเข้าที่ที่รวมพลแห่งใหม่ปฏิบัติได้
จ้ายัง ให้ ไม่อะไร มาดีได้ เขาจะโล จึง ผู้หลอกตามเจ้า
หมู่หนึ่งตามเจ้า ต่อไป ผู้บังคับหมวดจะให้พื้นที่ด้านหน้า ผมกำหนดให้พื้นที่ทางด้านหน้าเป็นทิศทางสองนาฬิกา เราอยู่ตรงนี้เป็นทิศนาฬิกา โดย เฉพาะเขตการยิงหมู่หนึ่งให้ดูแลทิศทางสิบสองนาฬิกา
สำหรับ การปฏิบัติในพื้นที่รวมพล ของหมวดปืนเล็ก เมื่อผบหมวดปืนเล็กนำกำลังของตนเข้าพื้นที่วางตัวในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อย ให้แต่ละหมู่ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดการระวังป้องกันด้านหน้าหนึ่งจุด สอง มอบเขตการยิงให้ทหารแต่ละคน สาม ให้ทหาร ขุดหลุมนอนยิง และดัดแปลงพื้นที่วางตัว ที่อยู่ในพื้นที่ปกปิดกำบัง สี่ การตรวจสอบการพราง และการตั้งศูนย์รบ ของทหารทุกนาย และสุดท้าย ห้า เบิกรับกระสุน วัตถุ ระเบิด และยุทธภัณฑ์เพิ่มเติม จากบหมวด จากนั้น ผบหมวด เตรียมไปรับคำสั่งเตือนจากผบร้อย โดยจะมอบหมายให้ผบหมู่ที่อาวุโส ควบคุม และกำกับดูและกำลังพลภายใน หมวดแทน